สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ อาจสิมืดแน่เด้อจ้ะแสงอาจสิบ่พอ อยากให้เบิ่งวิวยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง วิวกลางคืนอย่าบอกเป็นวิวยามมื้อแลง แดดเริ่มลงแล้ว ตอนนี้ประมาณ เบิ่งนาฬิกาจ้ะพี่น้อง สี่ทุ่ม ห้าสิบสองนาที แต่ว่า ยังมีแดดอยู่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้ยายโดนัทพักรถอยู่อั่น ข้างแม่น้ำเนาะจ้ะ ก็สิค้างคืนอยู่นี่แหละพี่น้อง แดดกำลังลง บังภูเขาลูกนั่น นะ แต่เทิงภูเขาแท้ๆก็สิแดดจ้าอยู่คือเก่าพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะจ้ะ สิห้าทุ่มละ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งข้างนอกเด้อจ้ะ เมื่อเมื่อพาได้ลงคลิปจักคลิปอยู่มื้อนี้ นี่จ้ะ มีเพื่อนบ้านพัก นำกันหลายคนอยู่จ้ะ เบิ่งภูเขาข้างหลัง ภูเขาใหญ่ วิวกลางคืนเนาะจ้ะพี่น้อง ในป่า รถคันสีแดงเขาเจ้านอนเทิงนอนเต็นท์อยู่เทิงรถ กางเต็นท์เทิงรถจ้ะพี่น้อง มีรถยายโดนัท คืนนี้ก็สินอนนี่แหละพี่น้อง ข้างแม่น้ำ ตื่นมาเช้าก็จังไปต่อ อยู่นอร์เวย์เลาะเที่ยวก็สิแบบนี้จ้ะแต่ว่าตอนนี้ยายโดนัทบ่ได้อยู่นอร์เวย์แล้วจ้ะ ตอนนี้มาสวีเดนพี่น้อง มาเที่ยวสวีเดน ลางคนเขาเจ้าก็เอาเก้าอี้ออกมากางนั่งข้างนอกแล้วจ้ะ นั่งเล่นชมวิว
Nu begynner vi sånn til ferdig der borte.
เอาบรรยากาศ
Ja, rød himmel.
พอแดดลงก็อากาศก็เริ่มเย็นแน่นิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ใกล้แต่ว่าบ่มีลมมื้อนี้ แต่ว่าการบ่มีลมมันเสียอย่างหนึ่งยุง ยุงหลายจ้ะพี่น้อง ยุงตัวน้อย ปานภาพวาด ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์สร้างมา เบิ่งฟ้าปานภาพวาดแล้วก็ งาม พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง
Oi,
สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปยายโดนัท สวัสดีจ้า
Oi, hopper helt den fisk på. Oi, hopper helt inn i landet.